อ่ะเรื่องต่อมานะคะเป็นข่าวเศร้านะคะเพราะว่าอดีตพระเอกดังค่ะชาตรี พิณโณนะคะเขาเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวเมื่อวานนี้ค่ะที่สุราษฎร์ธานีนะคะนายถวิล พิณโณนะคะอายุ58ปีเป็นชาวตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีหรือว่าที่เรารู้จักกันดีชาตรี พิณโณจำหน้ากันได้ไหมคะเพราะว่าเขาเป็นอดีตพระเอกละครแนวจักรๆวงศ์ๆนะชื่อดังแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะคะด้วยโรคประจำตัวหลายโรคนี่ก็มีผลงานเกี่ยวกับละครจักรๆวงศ์ๆให้เราได้ดูนะทางโทรทัศน์นะคะหลายเรื่องเลยก็ญาติเนี่ยก็นำศพนะคะไปตั้งประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัดบุญบันเทิงหมู่2ตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ ด้านของคุณหลอดสยมสังวริบุตรนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นซึ่งเคยร่วมงานกับคุณชาตรีเมื่อหลายสิบปีก่อนพอทราบข่าวการเสียชีวิตของอดีตพระเอกดังก็มีการสอบถามแล้วก็ให้คนพยายามติดต่อหาครอบครัวของอดีตพระเอกเพื่อให้ความช่วยเหลือด้วย ทางฝั่งของคุณสารพีพินโนอายุ51ปีซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยก็บอกว่าพี่ชายป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วก็หลังจากกลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกว่า20ปีตัวเองก็เป็นคนที่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งตัวเองก็เปิดร้านขายข้าวแกงพี่ชายก็จะเป็นลูกมือคอยช่วย ทำประจำเลยน้องสาวบอกว่าพี่ชายเนี่ยจะพูดถึงคุณหลอดอยู่เป็นประจำก่อนที่พี่ชายจะเสียชีวิตก็ยังชวนตัวเองไปหาที่กรุงเทพเพราะพี่ชายก็มีความรักกับคุณหลอดมากแล้วก่อนที่พี่ชายจะเสียชีวิตก็ไม่ยอมทานข้าวติดต่อกันหลายวันนะคะก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเมื่อวันจันทร์ที่13ที่ผ่านมาพอกลับมาอยู่ที่บ้านก็ดูแลอย่างใกล้ชิดจนถึงเวลา 6 โมงเช้าของวันอังคารที่14 ธันวาคมพี่ชายก็จากไปอย่างสงบซึ่งตัวเองก็รู้สึกเสียใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นคนที่ดูแลพี่ชายมาโดยตลอดแล้วก็ขอให้พี่ชายไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ในส่วนของ พิธีศพก็ตั้งสวดอภิธรรมที่วัดบุญบันเทิงไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมแล้วก็จะกำหนดฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคมในเวลา 13 นาฬิกานะคะ สำหรับคุณถวิลหรือว่าชาตรี พิณโณเนี่ยเข้าวงการแสดงครั้งแรกเมื่อปี 2530 ก็แสดงละครเรื่องแรกเรื่องเทพสามฤดูนะคะนี่ค่ะก็นานมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นพระเอกคู่ขวัญคนแรกของนางเอกสาวคุณกบสุวนันท์คงยิ่งละครเรื่องมาลัยทองเมื่อปี 2535 ด้วยแล้วก็มีผลงานแสดงหลายเรื่องออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 สีค่ะทีมข่าวของเราก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ